ค่ายรถไฟฟ้าจากจีนค่ะ เดินเกมบุกตลาดญี่ปุ่น หลังจากที่ยอดขายไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ล่าสุดมีการหั่นราคาครั้งใหญ่ หรือว่างัดเอาสงครามราคามาใช้อีกครั้งนั่นเองค่ะ แต่ถามว่าจะทำได้จริง จะทำได้สำเร็จหรือไม่ ต้องจับตาดูกัน เพราะอย่าลืมนะคะว่าญี่ปุ่นเขาเป็นเจ้าแห่งยานยนต์ และคนญี่ปุ่นเองก็มีความแบรนด์รอยัลตี้หรือว่าจงรักภักดีในแบรนด์ท้องถิ่น แบรนด์ของประเทศตนเองเป็นอย่างมากค่ะ BYD ค่ายรถไฟฟ้าสัญชาติจีนที่กำลังมาแรงที่สุดในโลกกำลังเดินเกมครั้งใหม่ค่ะ ในการบุกตลาดญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่เข้ามาทำการตลาดแล้วกว่า 2 ปี มีเครือข่ายโชว์รูมมากกว่า 45 แห่ง แต่ปรากฏว่ายอดขายนั้นกลับไม่กระเตื้องเท่าไหร่นักค่ะ โดยเฉพาะล่าสุดนะคะกับตัวเลข 5,300 คันในรอบกว่า 1 ปี เป็นการบ่งบอกชัดเจนเลยนะคะว่า BYD ยังห่างไกลจากการเป็นผู้นำของตลาดยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ดังนั้นค่ะ จึงถึงเวลาแล้วนะคะที่ค่ายรถจากจีนนั้นจะตัดสินใจใช้ไม้เด็ดที่เคยทำมา นั่นก็คือลดราคาหรือทำสงครามราคา ซึ่งเป็นกลยุทธ์นะคะที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว สามารถสร้างยอดขายนะคะชนะคู่แข่งจนกลายเป็นผู้นำตลาดมาแล้ว ทั้งในประเทศจีน และอีกหลายประเทศทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยของเราด้วยค่ะ รายงานข่าวระบุค่ะบอกว่า BYD ในประเทศญี่ปุ่น ได้ให้ข้อเสนอส่วนลดสูงสุดมากถึง 1 ล้านเยน และเมื่อรวมกับเงินอุดหนุนจากทางภาครัฐ จะมาช่วยนะคะทำให้ BYD สามารถหั่นราคาขายปลีกลงไปได้มากกว่าครึ่งหนึ่ง อย่างเช่นรถรุ่น Atto 3 ซึ่งปกตินะคะขายในราคาเกือบ 4,200,000 เยน อาจจะเหลือเพียงแค่ครึ่งราคาเท่านั้นเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่านี่คือประเทศญี่ปุ่น การเล่นเกมสงครามราคาเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ผิดปกติสำหรับประเทศนี้ค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วค่ายรถญี่ปุ่น หรือว่าผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศนะคะ จะไม่นิยมแข่งขันกันลดราคา เพราะว่าต้องการปกป้องมูลค่าของตลาด ซึ่งอาจจะกระทบนะคะไปยังลูกค้า หรือคนที่ซื้อรถไปแล้วก่อนหน้านี้ จะต้องจ่ายแพงกว่าทำให้เสี่ยงในการสร้างความไม่พอใจขึ้นได้แล้วก็มีผลต่อเนื่องนะคะ ไปถึงราคาขายต่อในอนาคต หรือว่าราคาของรถมือสองนั่นเองค่ะ ซึ่งในมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านยานยนต์นะคะ ก็ชี้ให้เห็นเลยว่ากลยุทธ์นี้ก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาวมากกว่าที่คาดคิดได้ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาเป็นเจ้าแห่งรถยนต์ค่ะ เป็นผู้นำระดับโลกมายาวนาน และคนในชาติเองก็มีความจงรักภักดีต่อแบรนด์ในประเทศ โดยเฉพาะโตโยต้า แล้วอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะก็เป็นรายได้หลักของประเทศด้วย เป็นขาที่สำคัญของเศรษฐกิจ ดังนั้นค่ะ การซื้อรถในท้องถิ่นย่อมหมายถึงรายได้และปากท้องของคนญี่ปุ่นเองด้วย รวมไปถึงความมั่นใจนะคะในคุณภาพของรถและค่านิยมของคนญี่ปุ่น ที่ยังคงเลือกใช้รถยนต์แบบไฮบริดมากกว่าที่จะเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็มีค่ายรถต่างชาติหลายเจ้าเลยค่ะ ที่พยายามเข้ามาบุกตลาดแต่ก็ไปไม่รอด ไม่ว่าจะเป็น General Motors นะคะที่เคยถอนแบรนด์ Saturn ออกจากตลาด ส่วน Hyundai เองก็เพิ่งกลับเข้ามาทำการตลาดอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ยกเลิกไปตั้งแต่ปี 2009 ค่ะ การบุกญี่ปุ่นสำหรับ BYD จึงไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ สวนทางกับกระแสในยุโรปนะคะที่ตอนนี้ยอดขายถือว่าพุ่งแรงมากๆ ล่าสุดค่ะ บริษัทคาดการณ์เลยนะคะว่าการส่งออกไปยังยุโรปจะมีสัดส่วนมากเกิน 20% ของยอดขายรวมสำหรับปีนี้ นับว่าเป็นตลาดที่สำคัญ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ BYD นั้นใช้ในการช่วยกระจายสินค้า แล้วก็ช่วยลดแรงกดดันจากศึกในประเทศจีนค่ะ ซึ่งตอนนี้มีการแข่งขันกันเองนะคะของค่ายรถในประเทศอย่างดุเดือดเลือดพล่าน และแน่นอนค่ะว่าการลดราคาหรือว่าสงครามราคาก็เป็นเครื่องมือหลักของทุกค่าย และสำหรับภาพรวมในปีนี้ค่ะ ล่าสุด BYD ก็คาดการณ์นะคะว่ายอดส่งออกรถยนต์สำหรับปีนี้จะมีสัดส่วนถึงประมาณ 20% ของยอดขายทั่วโลกค่ะ รับแรงหนุนนะคะมาจากการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ รายงานของหนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะคะ รายงานโดยอ้างการเปิดเผยของหลี่ยุนเฟย ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายแบรนด์ และประชาสัมพันธ์ของ BYD ค่ะ เมื่อช่วงปลายกันยายนที่ผ่านมานะคะ ระบุว่าบริษัทคาดการณ์ว่ายอดส่งมอบรถยนต์นอกจีนแผ่นดินใหญ่ในปีนี้จะอยู่ที่ 800,000 คันถึง 1 ล้านคันค่ะ จากยอดขายรวมทั้งสิ้น 4,600,000 คัน ซึ่งตัวเลขนี้ก็สอดคล้องนะคะกับรายงานของรอยเตอร์ก่อนหน้านี้ที่ระบุว่า BYD มีการปรับลดเป้ายอดขายสำหรับปีนี้ลงไป 16% เหลือที่ 4,600,000 คันค่ะ เนื่องจากบริษัทนั้นเจอกับอัตราการเติบโตรายปีที่ชะลอตัวที่สุดนะคะในรอบ 5 ปี แล้วก็มีสัญญาณค่ะว่ายุคแห่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดนั้นอาจจะกำลังสิ้นสุดลงไปแล้ว โดยทางนายหลี่นะคะกล่าวว่ายอดขายของตลาดต่างประเทศนั้นจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในอนาคตค่ะ แล้วก็ระบุว่าเรือขนส่งรถยนต์ของบริษัทนั้นเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะมาช่วยหนุนการส่งออกให้โตได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็รายงานค่ะว่าปีที่แล้วนะคะยอดขายนอกจีนแผ่นดินใหญ่ของ BYD คิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง 10% จากยอดการส่งมอบทั้งหมด 4,260,000 คันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับยุโรปนะคะถือว่าเป็นความหวัง เพราะว่าตอนนี้ยอดของ BYD นั้นล่าสุดสามารถแซงหน้า Tesla ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 แล้วค่ะ จากรายงานของรอยเตอร์นะคะ ซึ่งอ้างอิงจากข้อมูล ACEA ซึ่งเป็นกลุ่มล็อบบี้ยิสต์ยานยนต์ยุโรปค่ะ ระบุเลยว่า BYD นั้นมียอดขายรถยนต์ใหม่ในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปหรือ EU ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ขณะที่ยอดขายของ Tesla ใน EU ค่ะ ลดลงไป 36.6% นะคะ แล้วก็ทำให้ส่วนแบ่งตลาดนั้นหายไปถึง 2% สำหรับปีที่แล้ว เหลือเพียงแค่ 1.2% ส่วนทางกับยอดขายของ BYD ค่ะ ที่พุ่งไปถึง 201.3% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน แล้วก็ทำให้ตอนนี้ส่วนแบ่งตลาดของ BYD แซงขึ้นมาเป็น 1.3% ค่ะ สำหรับตลาดญี่ปุ่นนั้นอาจจะเจาะได้ยากค่ะ แต่ว่าสำหรับตลาดทั่วโลกนั้น ดูเหมือนว่า EV หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้านะคะ ยังคงไปได้สวยอยู่ค่ะ โดยเฉพาะปีนี้นะคะ ล่าสุดก็มีรายงานบอกว่าเดือนกันยายนที่ผ่านมายอดขาย EV ทั่วโลกนะคะ สามารถทำสถิติ New High หรือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ บริษัทวิจัยตลาดโปรโมชั่นระบุค่ะ บอกว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบหรือ EV และรถ Plug-in Hybrid หรือว่า PHEV ทั่วโลกเพิ่มขึ้นถึง 26% ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาของปีนี้ค่ะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ไปแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะอยู่ที่ 2,100,000 คัน ซึ่งยอดขายในจีนนะคะมากที่สุดคิดแล้วเป็นสัดส่วนประมาณ 2 ใน 3 ของยอดขายทั่วโลก หรือมากกว่า 1,300,000 คันค่ะ เป็นการตอกย้ำนะคะว่าประเทศจีนนั้นนับเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะสำหรับเดือนกันยายน จะเป็นเดือนที่ยอดขายรถในจีนนั้นคึกคักที่สุดของปี มียอดขายเพิ่มขึ้น เพราะว่าผู้บริโภคนั้นเร่งซื้อรถค่ะ เพื่อใช้ประโยชน์จากเงินอุดหนุนโครงการแลกเปลี่ยนรถเก่า เพื่อให้ทันนะคะก่อนที่บางพื้นที่จะเริ่มยกเลิกมาตรการดังกล่าวค่ะ ขณะที่ในสหรัฐอเมริกานะคะ ความต้องการซื้อก็พุ่งสูงเช่นกันค่ะ เนื่องจากชาวอเมริกันเองก็ต้องการใช้สิทธิ์เครดิตภาษีรถ EV มูลค่า 7,500 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งกำลังจะหมดอายุลงไปแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จับตากันให้ดีนะคะ เพราะว่าโรโมชั่นบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าความต้องการรถ EV สำหรับไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ หรือว่าไตรมาสที่ 4 นั้นจะดิ่งลงไปอย่างหนัก หลังจากที่ผู้บริโภคและภาคธุรกิจนั้นหมดสิทธิ์เข้าถึงแรงจูงใจภาษีของรัฐบาลกลาง ซึ่งเคยเป็นตัวผลักดันสำคัญสำหรับตลาด EV ในเวลาที่ผ่านมาค่ะ ส่วนยอดขายของตลาดยุโรปนะคะ ก็ทำสถิติสูงสุดใหม่เช่นกันค่ะ ยอดขายพุ่งไปถึง 36% หรือว่ากว่า 427,500 คันค่ะ แรงหนุนนะคะมาจากมาตรการอุดหนุนในเยอรมนีและอุปสงค์ในอังกฤษ ขณะที่การเปิดตัว Tesla Model Y ราคาประหยัดในยุโรปก็คาดว่าจะยิ่งทำให้การแข่งขันนั้นหนักขึ้นแรงขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ค่ะ เป็นการสะท้อนนะคะถึงการเติบโตของตลาดรถยนต์พลังงานสะอาดทั่วทั้งโลกเลยค่ะ แต่ที่ต้องย้ำกันเลยนะคะก็คือช่วงปลายปีนี้รวมถึงปีหน้าต้องจับตากันให้ดีค่ะ เพราะว่ากระแสทุกอย่างนั้นอาจจะแผ่วลงได้จากหลายปัจจัย ความเห็นจากชาร์ลเลสเตอร์ ผู้จัดการฝ่ายข้อมูลของบริษัทวิจัยโรโมชั่นบอกนะคะว่าเมื่อแรงจูงใจทางภาษีหายไปหรือว่าสิ้นสุดลงไปแล้ว ความต้องการในสหรัฐนั้นจะลดลงอย่างมากในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ค่ะรวมถึงค่ายรถบางรายนะคะไม่ว่าจะเป็น General Motors และ Hyundai จะพยายามบรรเทาผลกระทบด้วยการหั่นราคา ลดราคา และระบายสต็อกในดีลเลอร์ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ เราจะได้เห็นเลยค่ะว่าค่ายรถหลายเจ้าจะเริ่มชะลอการผลิตลงไปจากความต้องการของตลาดที่หดตัวลงไปนั่นเองค่ะ ดูเหมือนว่าสงครามราคานะคะจากประเทศจีนมาเยือนถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะ จับตาดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วตลาด EV นั้นจะปั่นป่วนมากน้อยแค่ไหน จีนจะสามารถงัดข้อกับญี่ปุ่นได้สำเร็จหรือไม่ รวมถึงราคาของทั่วโลกและการผลิตด้วยนะคะว่าจะยังร้อนแรงต่อเนื่องได้มากน้อยเพียงใดค่ะ